สรุปผลการปฏิบัติงาน นายณัฐพล คู่พิมาย ตำแหน่งครูกศนตำบลเลขที่ตำแหน่ง แปดสองแปดเจ็ด กศนตำบลกระเบื้องใหญ่ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพิมาย เรียนคณะกรรมการประเมินพนักงานราชการตำแหน่ง ครูกศนตำบล นายเกษมบาทโพ ผู้อำนวยการกศนอำเภอพิมาย นางสาวสมรพงษ์พันธ์ ผู้อำนวยการกศนอำเภอบัวใหญ่ นางจิรประภาสีทอง ครูชำนาญการพิเศษ กศนอำเภอพิมาย ตอนที่หนึ่งข้อมูลทั่วไป ประวัติส่วนตัวชื่อนายณัฐพล คู่พิมาย อายุ สี่สิบสี่ ปี คุณวุฒิสูงสุด ครุศาสตร์บัณฑิตวิชาเอก อุตสาหกรรมศิลป์จากสถาบันราชภัฏนครราชสีมา ตอนที่สองข้อมูลกศนตำบล สถานที่ตั้งกศนตำบลกระเบื้องใหญ่ บ้านตำแย หมู่ที่สาม ตำบลกระเบื้องใหญ่ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา สามศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ตอนที่สาม ผลสำเร็จของงาน ตัวชี้วัดที่หนึ่งจำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลการจัดตั้งกลุ่มข้อมูลพื้นฐานกศนตำบล กศนตำบลกระเบื้องใหญ่ มีข้อมูลอยู่ในระบบฐานข้อมูลการจัดตั้งกลุ่มข้อมูลพื้นฐาน กศนตำบลอย่างครบถ้วน มีพิกัดตำแหน่ง มีข้อมูลบุคลากรชื่อและเบอร์ติดต่อ มี เฟซบุ๊ก และเว็บไซต์ชื่อกศนตำบลกระเบื้องใหญ่ มีสาธารณูปโภค ไฟฟ้าน้ำประปา โทรศัพท์และอินเทอร์เน็ต มีจำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์เฉลี่ยต่อวันหนึ่งคน มีผู้เข้ารับบริการที่กศนตำบลเฉลี่ยต่อเดือน สามสิบเอ็ด คน มีคณะกรรมการกศนตำบล ตัวชี้วัดที่สองระดับความสำเร็จของการจัดทำข้อมูลแผนปฏิบัติการกศนตำบล หนึ่ง มีการศึกษาข้อมูลวิเคราะห์ระดับตำบลและข้อมูลอื่นๆที่ถูกต้อง สอง มีการจัดทำแผนเสร็จตามกำหนดเวลา สาม มีการจัดทำแผนโดยคำนึงถึงการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า สี่ มีรูปแบบการจัดทำแผนถูกต้องตามมาตรฐานการจัดทำแผนปฏิบัติการ ห้า มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศนตำบลกระเบื้องใหญ่ มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบเป็นไปตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศนกำหนดไว้ มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบมากกว่า สี่สิบ คนโดยแยกเป็นระดับประถมศึกษา สอง คน ระดับม.ต้น ยี่สิบเอ็ด คน ระดับม.ปลาย สี่สิบเอ็ด คน รวมทั้งหมด หกสิบสี่ คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อจัดทำแผนการเรียนรู้รายบุคคลที่เหมาะสมให้กับนักศึกษา มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษา และแจ้งให้นักศึกษาทราบโดยทั่วกัน มีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ที่กศนอำเภอดำเนินการครบตามเป้าที่กำหนดทุกกิจกรรม มีนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคเรียน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดห้าหก มีนักศึกษาเข้าสอบ เอ็น เอ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้า มีการช่วยเหลือผู้เรียนเช่นบันทึกผลการติดตามการขาดเรียนของนักศึกษาที่ไม่มาพบกลุ่ม โดยส่งจดหมายแจ้งตารางสอบติดตามให้นักศึกษาเข้าสอบ มีบันทึกการตรวจรายงานจัดกิจกรรมกพชของนักศึกษา มีการวิจัยชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน เช่นแบบทดสอบออนไลน์ ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐานเทียบกับผู้ลงทะเบียนในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ ระดับม.ต้น ลงทะเบียน สิบเอ็ด คน จบ ห้า คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบห้าจุดสี่ห้า ระดับม.ปลาย ลงทะเบียน สิบห้า คน จบ หก คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบ รวมทั้งหมด ลงทะเบียน ยี่สิบหก คน จบ สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสองจุดสามศูนย์ ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค มีนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคเรียนเฉพาะรายวิชาบังคับ ดังนี้ ระดับประถมศึกษา ลงทะเบียน สอง คน เข้าสอบ สอง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ระดับม.ต้น ลงทะเบียน ยี่สิบ คน เข้าสอบ สิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้า ระดับม.ปลาย ลงทะเบียน ยี่สิบ คน เข้าสอบ สิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้า รวมทั้ง สาม ระดับชั้น ลงทะเบียน หกสิบสาม คน เข้าสอบ สี่สิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งเก้า ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ นักศึกษาที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ เฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปดังนี้ ระดับประถมศึกษาลงทะเบียน สอง คน มีผลการเรียน สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป สอง คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบ ระดับม.ต้นลงทะเบียน ยี่สิบ คน มีผลการเรียน สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสองจุดสามแปด ระดับม.ปลาย ลงทะเบียน สี่สิบเอ็ด คน มีผลการเรียน สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป ยี่สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสามจุดหกห้า รวมทั้งหมดลงทะเบียน หกสิบสาม คน มีผลการเรียน สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป สามสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดหกแปด ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลกระเบื้องใหญ่ มีการดำเนินกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องดังนี้ หนึ่ง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กิจกรรมกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง โครงการการพับเหรียญโปรยทาน หลักสูตร สิบสอง ชั่วโมง ค่าเป้าหมายตามแผน จำนวน สาม คน ผลดำเนินการได้จำนวน หก คน โครงการศิลปะการจับจีบผ้า หลักสูตร สิบสอง ชั่วโมง ค่าเป้าหมายตามแผน จำนวน สาม คน ผลดำเนินการได้จำนวน หก คน โครงการการขายพันธุ์พืชสมุนไพร หลักสูตร สิบสอง ชั่วโมง ค่าเป้าหมายตามแผน จำนวน สาม คน ผลดำเนินการได้จำนวน หก คน โครงการกิจกรรมส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป โครงการการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าวหลักสูตร สามสิบเอ็ด ชั่วโมง ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน สิบเอ็ด คน ผลดำเนินการได้จำนวน สิบสอง คน สอง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตโครงการไวโซน ชุมชนปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติด ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน สอง คน ผลดำเนินการได้จำนวน สอง คน สาม การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดสวนครัวพอเพียง ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน สอง คน ผลดำเนินการได้จำนวน สอง คน สี่ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนโครงการอบรมให้ความรู้เพื่อเสริมสร้างสุขอนามัยที่ดีสำหรับประชาชน ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน สิบ คน ผลดำเนินการได้จำนวน สิบหก คน ห้า โครงการอบรมการจัดกิจกรรมการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงสมรรถนะทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ รูปแบบกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตในสี่มิติ ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้ เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ผู้จบหลักสูตร กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้นำความรู้ไปใช้ ตรงตามวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม โดยนำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเองและครอบครัวนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้เข้ารับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยดังนี้ หนึ่ง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้แก่นักศึกษา กศน.ตำบลกระเบื้องใหญ่ และประชาชนทั่วไป บ้านหนังสือชุมชน กศน.ตำบลกระเบื้องใหญ่ บ้านโนนกระสัง หมู่ที่ หก ตำบลกระเบื้องใหญ่ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ค่าเป้าหมายตามแผน ไตรมาส หนึ่ง และ สอง จำนวน ยี่สิบห้า คน ผลดำเนินการได้จำนวน ยี่สิบแปด คน สอง กิจกรรมส่งเสริมการโดยห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอพิมาย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดชาวตลาด ค่าเป้าหมายตามแผน ไตรมาส หนึ่ง และ สอง จำนวน สี่สิบ คน ผลดำเนินการได้จำนวน สี่สิบสอง คน สาม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอาสาสมัครกศน.ค่าเป้าหมายตามแผน ไตรมาส หนึ่ง และ สอง จำนวน ห้า คน ผลดำเนินการได้จำนวน สิบเอ็ด คน ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชนทั้งหมด เจ็ด กิจกรรมดังนี้คือ หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนบ้านโนนกระสังหมู่ที่ หก ตำบลกระเบื้องใหญ่ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา สอง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจ หลักสูตรศิลปะการจับจีบผ้าสถานที่บ้านโนนกระสังหมู่ที่ หก ตำบลกระเบื้องใหญ่จำนวน สิบสอง ชั่วโมงสถานที่บ้านโนนกระสังหมู่ที่ หก ตำบลกระเบื้องใหญ่ สาม โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการขยายพันธุ์พืชสมุนไพรจำนวน สิบสอง ชั่วโมง สถานที่บ้านโนนกระสังหมู่ที่ หก ตำบลกระเบื้องใหญ่ สี่ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนชั้นเรียนวิชาชีพหลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าวจำนวน สามสิบเอ็ด ชั่วโมง สถานที่บ้านโนนกระสังหมู่ที่ หก ตำบลกระเบื้องใหญ่ ห้า กิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารีอำเภอพิมาย หก โครงการอบรมให้ความรู้เพื่อเสริมสร้างสุขอนามัยที่ดีสำหรับประชาชน สถานที่บ้านเตยหมู่ที่ หนึ่ง ตำบลกระเบื้องใหญ่ เจ็ด โครงการอบรมการจัดกิจกรรมการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงสมรรถนะทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุรูปแบบกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตในสี่มิติ สถานที่บ้านเตยหมู่ที่ หนึ่ง ตำบลกระเบื้องใหญ่ ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน นายณัฐพล คู่พิมาย ครูกศน.ตำบลกระเบื้องใหญ่ มีการร่วมประชุม ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ ร่วมนิเทศติดตามผล และส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาของภาคีเครือข่าย และสนับสนุนทรัพยากรให้ภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่องและเต็มความสามารถ ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน นายณัฐพล คู่พิมาย ครูกศน.ตำบลกระเบื้องใหญ่ ปฏิบัติงานตามนโยบายเร่งด่วน จำนวน สิบ กิจกรรมดังนี้คือ หนึ่ง โครงการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา สำนักงานกศน.จังหวัดนครราชสีมา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง ร่วมเป็นคณะกรรมการขับเคลื่อน และเตรียมการทวนสอบโครงการถังขยะเปียก ลดโลกร้อนขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น สาม ดำเนินการบันทึกระบบข้อมูลกศน.ตำบล เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการเข้าติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ต สี่ สำรวจและจัดทำข้อมูลคลังข้อมูลภูมิปัญญาท้องถิ่น ห้า ดำเนินการสำรวจและยืนยันความพร้อมการจัดอบรมดูแลผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หก โครงการการบริหารสมรรถนะทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ รูปแบบกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตในสี่มิติ เจ็ด โครงการการบริหารสมรรถนะทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ รูปแบบกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตในสี่มิติ แปด สำรวจทำเนียบปัญญาผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เก้า สรรหา และแต่งตั้งคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยประจำตำบลกระเบื้องใหญ่ สิบ จัดประชุมคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลกระเบื้องใหญ่ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ชื่อผลงาน การใช้นวัตกรรมออกแบบออนไลน์ เพื่อการประชาสัมพันธ์งานกศน.และใช้ในการจัดการเรียนการสอนโดยมีผลการดำเนินงานให้บุคลากรมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี การออกแบบมาช่วยในการประชาสัมพันธ์งานกศน.และใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพ ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ งานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย นายณัฐพล คู่พิมาย ครูกศนตำบลกระเบื้องใหญ่ ได้ปฏิบัติงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายทุกงานด้วยความรับผิดชอบ ทำเต็มที่ เต็มความสามารถ